เมื่อสูงวัยคุณอาจคิดว่าพิธีและอาหารแค่เรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาจทำให้คุณขวัญผวา สามงานพิธีที่ไม่ควรไป สามมื้ออาหารที่ไม่ควรกิน เรื่องราวนี้จะเผยความลับที่สูงวัยไม่เคยบอกใคร คุณกล้าพบหน้ากับความจริงหรือไม่เมื่อสูงวัยสามีของยายสมใจมักเล่าเรื่องเก่าของเขาให้ลูกหลานฟัง วันหนึ่งเขากล่าวเตือนด้วยน้ำเสียงเข้มขรึม เมื่อสูงวัยสามงานพิธีไม่ควรไป เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเก่าทำให้ห้องเงียบกริบ แสงเทียนส่องบนผนังไม้เห็นเงาตัวเองคล้ายผี ยายสมใจพยายามนึกถึงงานแต่ละงาน งานแรกงานศพ เสียงระฆังดังลอยมาตามลม หัวใจเต้นแรงราวกับมีมือเย็นมาบีบอก งานที่สองงานแต่ง เสียงหัวเราะและดนตรีดูสนุกสนาน แต่ยายรู้สึกเหมือนมีความว่างเปล่ากลืนกินทุกสิ่ง ร่างกายเย็นเยือกราวกับไม่มีแรงจะยืน งานที่สามงานบุญ กลิ่นธูปและดอกไม้ชื้นๆเต็มจมูก ยายรู้สึกเหมือนใครบางคนกำลังมองจากมุมมืด หัวใจเต้นรัวร่างกายสั่น ยายสมใจหันไปที่โต๊ะอาหาร สามมื้ออาหารไม่ควรกิน เช้าข้าวต้มกับปลาเค็ม บ่ายขนมปังกับชา เย็นน้ำแกงข้นและข้าวเหนียว ทุกคำทำให้ปากเหมือนมีรสขมขื่น เหมือนความทรงจำบางอย่างกำลังย้อนกลับ ร่างกายเริ่มอ่อนแรง สายตาเบลอมองเห็นเงาเคลื่อนไหวรอบตัว เสียงหัวเราะห่างไกลดังแว่วมา กลิ่นอาหารที่เคยคุ้นกลับกลายเป็นเหม็นเน่า ยายสมใจพยายามหายใจแต่เหมือนลมหายใจถูกบีบอัด และทันใดนั้นความมืดเข้ามาปกคลุมทั้งห้อง เงาของงานพิธีทั้งสามลอยขึ้นเหนือหัว เสียงขลุ่ยดังแผ่วเบาเหมือนเรียกให้เข้าไป ยายสมใจลืมตามองรอบตัว ทุกสิ่งค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความเงียบและความรู้สึกสั่นสะท้านยายสมใจยืนนิ่งกลางห้อง หัวใจเต้นแรงราวกับทุกจังหวะจะฉีกออกจากอก เสียงฝีเท้าแผ่วๆดังมาจากมุมหนึ่งของห้อง แต่เมื่อหันไปกลับไม่มีใครอยู่ เพียงแค่เงาเคลื่อนไหวช้าๆบนผนัง แสงเทียนริบหรี่ลง อากาศรอบตัวเริ่มเย็นจัด ยายรู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจับมือไว้ แต่เมื่อพยายามมองก็เห็นเพียงความว่างเปล่า จู่ๆกลิ่นอาหารคาวขมกลับโชยขึ้นมาแรง รสขมเกาะคอเหมือนถูกยาพิษ ยายสมใจเริ่มเวียนหัว ทุกเสียงรอบตัวดังขึ้นพร้อมกัน หัวเราะคร่ำครวญกระซิบเรียกชื่อเธอ ดวงตาของยายเริ่มมองเห็นภาพเบลอ ภาพงานศพงานแต่งและงานบุญลอยวนรอบตัว แต่ครั้งนี้ทุกคนเป็นเงาดำ ไม่มีหน้าตาไม่มีรอยยิ้ม เพียงความว่างเปล่าและความหนาวเย็น ยายพยายามก้าวถอยหลัง เท้าแตะพื้นไม้เย็นเฉียบ เหมือนทุกก้าวจะจมลงไปในความมืด เสียงหัวเราะสูงขึ้น ก้องอยู่ในหัวราวกับจะกลืนทุกสิ่ง แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจน เรียกชื่อยายสมใจด้วยน้ำเสียงคุ้นเคย แต่กลับเต็มไปด้วยความโหยหวนและสั่นสะท้าน ร่างกายแข็งทื่อ ปากพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา ยายสมใจมองไปรอบตัว ทุกสิ่งค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความมืดดำมิดและลมเย็นที่พัดผ่าน ความกลัวครอบงำใจ ร่างกายเธอสั่นสะท้านจนแทบทรุดลงกับพื้น ในความมืดเงาดำลอยขึ้นอีกครั้ง เหมือนจะดึงยายเข้าไป หัวใจเต้นรัวสุดขีด ปากพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่า สิ่งที่สูงวัยห้ามไปไม่ใช่แค่พิธีและอาหาร แต่มันคือความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืดยายสมใจพยายามดิ้นรนแต่ร่างกายหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ความมืดรอบตัวเข้มขึ้นเรื่อยๆ เงาดำทั้งสามจากงานศพงานแต่งและงานบุญลอยวนรอบเธอ พวกมันยืดแขนออกเหมือนจะจับร่าง หัวใจของยายแทบระเบิด เหงื่อไหลลงตามขมับ กลิ่นอาหารคาวขมคลุ้งเต็มจมูก รสขมติดลิ้นเหมือนยาพิษกำลังลุกลาม จู่ๆเสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญ แว่วมาจากทุกทิศทาง เหมือนวิญญาณเรียกให้เข้าไป ยายสมใจพยายามก้าวถอยหลังแต่เหมือนพื้นห้องยืดหยุ่น เท้าก้าวไม่ออก แสงเทียนริบหรี่ลงอีกครั้ง ภาพบนผนังเริ่มบิดเบี้ยว ใบหน้าที่เคยคุ้นในงานทั้งสามเปลี่ยนเป็นหน้าปีศาจ ดวงตาว่างเปล่า รอยยิ้มบิดเบี้ยวจนหัวใจเจ็บปวด ยายสมใจรู้สึกเหมือนลมเย็นพัดเข้าปอด ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบล้ม เงาดำลอยสูงขึ้นเหมือนเรียกให้เธอก้าวเข้าไป ในใจรู้ว่าหากเข้าไป ไม่มีใครจะกลับออกมาอีก เสียงหัวเราะและคร่ำครวญประสานกัน ดวงตาเธอพร่าเลือน ทุกความทรงจำเกี่ยวกับพิธีและอาหารย้อนกลับมา แต่ครั้งนี้พวกมันมีชีวิต พลังบางอย่างรั้งเธอไว้ไม่ให้ขยับ และในวินาทีนั้น ยายสมใจรู้ว่าสิ่งที่สูงวัยควรหลีกเลี่ยง ไม่ใช่แค่พิธีและอาหาร แต่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังความทรงจำ และบางสิ่งที่เธอเพิ่งเริ่มเข้าใจ มันกำลังเข้ามาใกล้ความมืดรอบตัวยายสมใจหนาแน่นขึ้น เสียงหัวเราะคร่ำครวญและกระซิบเรียงซ้อนกันจนแทบคลั่ง ดวงตาเธอมองไม่ชัด แต่รู้สึกถึงเงาดำทั้งสามลอยอยู่เหนือศีรษะ แสงเทียนสลัวจนแทบมองไม่เห็นผนัง ร่างกายเย็นเยือก ทุกลมหายใจเหมือนถูกบีบให้หยุดชะงัก ยายสมใจพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าจมลงในพื้นไม้เหมือนถูกดูด เสียงขลุ่ยแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยแต่เย็นเยียบ หัวใจเต้นรัว เลือดไหลช้าเหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว ทุกอย่างรอบตัวเคลื่อนตัวช้า ราวกับโลกทั้งใบถูกดึงลงสู่ความมืด เงาดำทั้งสามค่อยๆหมุนวลลงมาใกล้ เหมือนจะกลืนกินร่างกายและจิตใจ ยายสมใจรู้ว่า ทุกพิธีทุกมื้ออาหาร เป็นเพียงสัญญาณเตือน สิ่งที่สูงวัยควรหลีกเลี่ยง ไม่ใช่แค่สิ่งธรรมดาแต่เป็นความจริงลึกซึ้งที่อยู่เหนือความเข้าใจ ลมเย็นพัดเข้าปอดครั้งสุดท้าย ร่างกายอ่อนแรงจนเกือบล้ม ดวงตาเบลอ ภาพความทรงจำทุกงานและอาหารบิดเบี้ยวรวมเป็นหนึ่ง ยายสมใจตระหนัก ว่าเงาดำทั้งสามคือเงาของชีวิตและความตาย และเธอ กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีวันหลีกเลี่ยง ยายสมใจพยายามขยับร่างแต่ทุกกล้ามเนื้อแข็งทื่อ เสียงหัวเราะและคร่ำครวญดังซ้อนกันเต็มหู เหมือนทุกความทรงจำและความกลัวถูกดึงขึ้นมา เงาดำทั้งสามค่อยๆลอยต่ำลง ราวกับต้องการกลืนกินจิตวิญญาณ ยายรู้สึกถึงความหนาวลึกเข้ากระดูก หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด จู่ๆเสียงหนึ่งดังชัดเจน เรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคย แต่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความสั่นสะท้าน ร่างกายอ่อนแรงจนแทบล้มลงกับพื้น ปากพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา แสงเทียนริบหรี่สุดท้าย ผ้าพิธีทั้งสามบิดเบี้ยวเป็นเงาดำทั้งหมด ยายสมใจรู้ทันที สิ่งที่สูงวัยควรหลีกเลี่ยง ไม่ใช่แค่พิธีและอาหาร แต่คือเงาที่ตามหลอกหลอนชีวิตและความตาย ลมเย็นปะทะเข้าปอดครั้งสุดท้าย ร่างกายสั่นสะท้านอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เงาดำลอยสูงขึ้น พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง ยายสมใจเงยหน้าขึ้น เห็นเพียงความว่างเปล่า และรู้ว่าไม่มีใครหลุดพ้นจากสิ่งที่สูงวัยห้ามไว้ยายสมใจยืนแข็งทื่อ เงาดำทั้งสามลอยรอบตัวเธอ เสียงหัวเราะคร่ำครวญและกระซิบเรียงซ้อนกัน ทำให้หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ลมเย็นพัดเข้าปอด ร่างกายชาและหนักเหมือนถูกตรึงไว้ ผ้าพิธีทั้งสามค่อยๆบิดเบี้ยว กลายเป็นเงามืดที่ไม่มีหน้าไม่มีรอยยิ้ม เพียงความว่างเปล่าและความหนาวเย็น เงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ราวกับจะดึงร่างและจิตวิญญาณของเธอเข้าไป ยายสมใจรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ดึงทุกความทรงจำและความกลัวมาไว้ในหัวใจ ร่างกายสั่นสะท้าน ทุกลมหายใจเหมือนถูกบีบให้หยุดชะงัก ทันใดนั้นแสงเทียนดับลง ความมืดทั้งหมดเข้าปกคลุม ยายสมใจรู้สึกเหมือนหลุดเข้าสู่ความว่างเปล่า ทุกสิ่งเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวใจตัวเองที่ดังก้องในหัว ในความมืดนั้น เธอเข้าใจความจริงอย่างกระจ่าง ว่าสูงวัยไม่ได้หมายถึงร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงความอ่อนแอที่เชื่อมกับความทรงจำ และสิ่งที่ไม่ควรเผชิญหน้า เงาดำทั้งสามคือบทเรียนแห่งชีวิตและความตาย และเธอ ยืนอยู่ตรงหน้ามันโดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงทันใดนั้นเงาดำทั้งสามเคลื่อนเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสร่างยายสมใจ อากาศเย็นจับกระดูกจนเธอสั่นสะท้าน ทุกเสียงหัวเราะและคร่ำครวญรวมกันเป็นหนึ่ง ดังก้องอยู่รอบตัวราวกับจะกลืนทุกสิ่ง ยายสมใจรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากปอด ร่างกายอ่อนแรงจนแทบล้ม แต่ดวงตายังคงมองเห็นเงาดำลอยสูงเหนือศีรษะ พวกมันเริ่มหมุนวนรอบตัว เหมือนเตรียมดึงเธอเข้าไปในความมืด ความทรงจำทุกพิธีและมื้ออาหารย้อนหลังกลับมา แต่ครั้งนี้ทุกสิ่งบิดเบี้ยวผิดรูป รอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลายเป็นเงาดำ อบอวลไปด้วยความหนาวและความว่างเปล่า ยายสมใจพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าถูกพื้นดูด เสียงหัวใจดังสนั่นในหู ลมหายใจสุดท้ายเหมือนถูกบีบอัด เงาดำทั้งสามเริ่มลงต่ำ ใกล้เข้ามาจนร่างเธอสัมผัส และในวินาทีนั้น ยายสมใจเข้าใจอย่างกระจ่าง สิ่งที่สูงวัยไม่ควรไปไม่ใช่พิธีและอาหารเพียงอย่างเดียว แต่มันคือความจริงของชีวิตและความตาย สิ่งที่ตามหลอกหลอนทุกความทรงจำ และไม่มีใครหลีกหนีได้ ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน ดวงตาพร่าเลือน ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงหัวใจยังคงดังก้อง และเงาดำทั้งสามเริ่มพุ่งเข้าหาเธอ พร้อมที่จะดึงเข้าไปสู่ความว่างเปล่า ทันใดนั้นเงาดำทั้งสามพุ่งเข้ายายสมใจ ร่างกายเธอสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ลมหายใจถูกบีบจนแทบขาด ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ยายสมใจพยายามส่งเสียงเรียกใครสักคน แต่ปากไม่สามารถขยับได้ เพียงความเงียบและความเย็นเข้ามาแทนที่ ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นไม้เย็นเฉียบ ภาพของงานศพงานแต่งและงานบุญบิดเบี้ยวรวมกันเป็นเงาดำ ใบหน้าคุ้นเคยทั้งหมดหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าและร่างเงาดำที่ลอยอยู่เหนือหัว เสียงหัวเราะและคร่ำครวญดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพลังชีวิตของยายถูกดูดเข้าไปในความมืด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเย็นและความกลัว หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด และในวินาทีนั้น ยายสมใจเข้าใจอย่างชัดเจน สิ่งที่สูงวัยไม่ควรเผชิญ ไม่ใช่พิธีและอาหาร แต่มันคือเงาของชีวิตและความตาย สิ่งที่หลอกหลอนทุกความทรงจำ และไม่มีใครสามารถหลีกหนีได้ ร่างกายเธออ่อนแรงจนแทบล้ม เงาดำทั้งสามล้อมรอบ พร้อมจะดึงเธอเข้าไปในความว่างเปล่า หัวใจเต้นรัวจนทุกอย่างเหมือนหยุดชะงัก และและทันใดนั้นความมืดทั้งหมดเหมือนพุ่งเข้ามาครอบงำร่างยายสมใจ ร่างกายแข็งทื่อเหมือนหิน ลมหายใจแทบหลุดออกจากปอด ทุกเสียงรอบตัวดังสนั่นในหัว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เงาดำทั้งสามล้อมรอบสูงขึ้น ดวงตาของมันว่างเปล่าไร้ชีวิต แต่กลับส่งความเย็นและความว่างเปล่ามาถึงหัวใจ ผ้าพิธีทั้งสามบิดเบี้ยวเป็นหนึ่ง เสียงหัวเราะและคร่ำครวญรวมกัน เหมือนเรียกให้เธอก้าวเข้าไป ยายสมใจพยายามดิ้นรน แต่ทุกกล้ามเนื้อถูกตรึง ร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกไฟฟ้าช็อต และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ลึกกว่าความกลัว บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในทุกพิธีและทุกมื้ออาหาร มันคือความจริงของชีวิตและความตาย ที่สูงวัยไม่อาจหลีกเลี่ยง แสงเทียนริบหรี่ครั้งสุดท้าย ความมืดพุ่งเข้ามาเต็มพื้นที่ เงาดำทั้งสามค่อยๆกลืนกินร่างยายสมใจ หัวใจเต้นรัวจนแทบหยุด เสียงหัวเราะและคร่ำครวญดังสนั่น และความว่างเปล่าก็เข้ามาแทนที่ทุกสิ่ง ยายสมใจยืนอยู่กลางความมืด รู้ว่าไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากสิ่งที่สูงวัยห้าม และสิ่งนั้นเพิ่งเริ่มต้นขึ้นความมืดรอบตัวยายสมใจหนาทึบขึ้น เงาดำทั้งสามพุ่งเข้ามาใกล้ราวกับต้องการกลืนกินทุกสิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ร่างกายสั่นสะท้านไม่อาจขยับ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะและคร่ำครวญรวมกัน ดังก้องอยู่ทั่วห้อง เหมือนพลังชีวิตของเธอถูกดูดออกทีละนิด สายตาพร่าเลือน ผ้าพิธีทั้งสามบิดเบี้ยวเป็นเงาดำลอยรอบตัว ยายสมใจพยายามก้าวถอยหลัง แต่พื้นไม้เหมือนดูดเท้าไว้ ลมหายใจสั้นและขมขื่น กลิ่นอาหารคาวขมกลับโชยเข้าจมูกราวกับเตือนภัย เงาดำทั้งสามเริ่มหมุนวนรอบตัว ราวกับเรียกให้เธอก้าวเข้าไป และทันใดนั้น ความมืดดูดร่างของเธอขึ้นไป หัวใจเต้นรัวจนทุกอย่างเหมือนหยุดชะงัก เสียงหัวเราะและคร่ำครวญก้องอยู่รอบตัว ร่างของยายสมใจค่อยๆถูกกลืนกิน ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท ยายสมใจรู้ว่า สิ่งที่สูงวัยไม่ควรเผชิญ ไม่ใช่แค่พิธีและอาหาร แต่คือความจริงที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำ และเงาที่ตามหลอกหลอนชีวิตและความตาย ทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงความว่างเปล่า และเงาดำทั้งสามลอยอยู่เหนือหัว รอคนต่อไปที่ไม่อาจหลีกหนี ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ยายสมใจรู้สึกเหมือนลอยอยู่ในความว่างเปล่า ร่างกายไร้น้ำหนัก แต่หัวใจยังเต้นแรงราวกับเตือนภัย เงาดำทั้งสามลอยอยู่เหนือหัว หมุนวนช้าๆ พลังบางอย่างดึงความทรงจำและความกลัวทั้งหมดเข้ามาในใจ ยายสมใจพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจน เรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยแต่เย็นเยือก ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบล้ม และภาพพิธีทั้งสามงานศพงานแต่งงานบุญบิดเบี้ยวรวมกันเป็นเงาดำยายสมใจเข้าใจชัดเจน สิ่งที่สูงวัยไม่ควรเผชิญ ไม่ใช่พิธีและอาหาร แต่คือความจริงที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำและความตายที่เงาดำทั้งสามเป็นตัวแทน ดวงตาพร่ามัว ลมหายใจสั้นและขมขื่น ร่างกายอ่อนแรงจนแทบล้ม เงาดำทั้งสามเริ่มเข้ามาใกล้ พร้อมจะดึงเธอเข้าสู่ความว่างเปล่าอย่างเต็มตัว ในวินาทีนั้น ยายสมใจรู้ว่าไม่มีใครหลีกหนีจากสิ่งที่สูงวัยเตือน และเธอ ยืนอยู่ตรงหน้ามันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง หัวใจเต้นแรงสุดขีด ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเงาดำทั้งสามค่อยๆล้อมรอบยายสมใจ ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบทรุด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเย็นและความว่างเปล่า ดวงตาพร่ามัวมองเห็นภาพพิธีทั้งสามบิดเบี้ยวรวมเป็นหนึ่ง เสียงหัวเราะคร่ำครวญและกระซิบดังขึ้นรอบตัว ราวกับพลังชีวิตของเธอถูกดึงออกไปทีละนิด ยายสมใจพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าถูกพื้นไม้ดูดเหมือนถูกจับตรึง ทันใดนั้นเงาดำเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสร่าง ความเย็นพุ่งเข้ากระดูก ยายรู้สึกถึงความกลัวและความทรงจำทั้งหมด ถูกรวมเป็นหนึ่งในหัวใจของเธอ เสียงขลุ่ยแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เรียกชื่อยายสมใจด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยแต่สั่นสะท้าน ร่างกายแข็งทื่อ ทุกความพยายามดิ้นรนไร้ผล หัวใจเต้นรัวจนทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง และในวินาทีนั้น ยายสมใจเข้าใจอย่างกระจ่าง สูงวัยไม่ได้หมายถึงร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงความเปราะบางของชีวิต และสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เงาดำทั้งสามคือบทเรียนสุดท้ายของชีวิต และเธอยืนอยู่ตรงหน้ามันโดยไม่มีทางหลีกหนีทันใดนั้นเงาดำทั้งสามพุ่งเข้ายายสมใจอย่างรวดเร็ว ร่างกายแข็งที่สั่นสะท้านจนแทบทรุด ลมหายใจขาดห้วง หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิด ภาพพิธีทั้งสามบิดเบี้ยวรวมกันเป็นหนึ่ง เสียงหัวเราะคร่ำครวญและกระซิบดังก้องรอบตัว ยายสมใจพยายามดิ้นรนแต่ทุกกล้ามเนื้อถูกตรึง ร่างกายอ่อนแรงจนแทบขยับไม่ได้ ทันใดนั้นเสียงขลุ่ยแผ่วเบาดังขึ้น เรียกชื่อยายสมใจด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยแต่เย็นเยือก ความเย็นซึมเข้ากระดูก และความทรงจำทั้งหมดถูกดึงเข้ามาในหัวใจ ราวกับทุกความกลัวและความเจ็บปวดรวมตัวเป็นหนึ่ง เงาดำทั้งสามล้อมรอบร่าง พลังบางอย่างดึงเธอเข้าสู่ความมืด ยายสมใจรู้ว่า สิ่งที่สูงวัยไม่ควรเผชิญ ไม่ใช่พิธีและอาหาร แต่คือความจริงของชีวิตและความตาย สิ่งที่ตามหลอกหลอนทุกความทรงจำ และไม่มีใครหลีกหนีได้ หัวใจเต้นรัวจนทุกสิ่งเหมือนหยุดนิ่ง ลมหายใจสุดท้ายถูกบีบจนแทบขาด และในวินาทีนั้น ยายสมใจรู้ว่าไม่มีทางหลุดพ้นจากสิ่งที่สูงวัยเตือน ความมืดกลืนกินทุกอย่าง เสียงหัวเราะและคร่ำครวญดังสนั่น ร่างของเธอค่อยๆจมลง เข้าสู่ความว่างเปล่า และเงาดำทั้งสามลอยสูงเหนือหัว รอคนต่อไปที่จะมาประสบชะตากรรมเดียวกันความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ยายสมใจรู้สึกเหมือนลอยอยู่ในความว่างเปล่า ร่างกายไร้น้ำหนัก หัวใจยังเต้นแรงราวกับเตือนภัย ทันใดนั้นเงาดำทั้งสามเริ่มหมุนวนรอบตัว ดวงตาว่างเปล่าไร้ชีวิต แต่กลับส่งความเย็นและความว่างเปล่ามาถึงหัวใจ ผ้าพิธีทั้งสามบิดเบี้ยวรวมกันเป็นหนึ่ง เสียงหัวเราะและคร่ำครวญรวมกัน เหมือนเรียกให้เธอก้าวเข้าไป ยายสมใจพยายามดิ้นรน แต่ทุกกล้ามเนื้อถูกตรึง ร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกไฟฟ้าช็อต และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ลึกกว่าความกลัว บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในทุกพิธีและทุกมื้ออาหาร มันคือความจริงของชีวิตและความตาย ที่สูงวัยไม่อาจหลีกเลี่ยง แสงเทียนริบหรี่ครั้งสุดท้าย ความมืดพุ่งเข้ามาเต็มพื้นที่ เงาดำทั้งสามค่อยๆกลืนกินร่างยายสมใจ หัวใจเต้นรัวจนแทบหยุด เสียงหัวเราะและคร่ำครวญก้องอยู่รอบตัว และความว่างเปล่าก็เข้ามาแทนที่ทุกสิ่ง ยายสมใจยืนอยู่กลางความมืด รู้ว่าไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากสิ่งที่สูงวัยห้าม และสิ่งนั้นเพิ่งเริ่มต้นขึ้น รอผู้ที่ไม่ฟังคำเตือนต่อไปทันใดนั้นความมืดทั้งมวลราวกับมีชีวิต เงาดำทั้งสามพุ่งเข้ายายสมใจ ร่างกายแข็งทื่อลมหายใจสั้นและขมขื่น หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด เสียงหัวเราะและคร่ำครวญดังสนั่น ราวกับทุกความทรงจำและความกลัวถูกดึงขึ้นมา ผ้าพิธีทั้งสามบิดเบี้ยวรวมเป็นหนึ่ง ดวงตาของเงาดำว่างเปล่า แต่ส่งความเย็นและความว่างเปล่ามาถึงหัวใจ ยายสมใจพยายามดิ้นรนแต่ทุกกล้ามเนื้อถูกตรึง ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต ลมหายใจสุดท้ายถูกบีบจนแทบขาด และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าสิ่งที่สูงวัยไม่ควรเผชิญ ไม่ใช่พิธีและอาหารเพียงอย่างเดียว แต่คือความจริงที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำและความตาย เงาดำทั้งสามค่อยๆกลืนกินร่างของเธอ หัวใจเต้นรัวจนทุกสิ่งเหมือนหยุดนิ่ง เสียงหัวเราะและคร่ำครวญดังสนั่นรอบตัว ร่างของยายสมใจค่อยๆจมลงเข้าสู่ความว่างเปล่า และเงาดำทั้งสามลอยสูงเหนือหัว รอคนต่อไปที่จะมาประสบชะตากรรมเดียวกันทันใดนั้นเงาดำทั้งสามพุ่งเข้ามาประชิดตัวยายสมใจ ร่างกายแข็งทื่อลมหายใจแทบขาด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ทุกความทรงจำของพิธีและอาหารถูกดึงเข้ามาในหัวใจ เสียงหัวเราะคร่ำครวญและกระซิบรวมกัน ดังก้องอยู่รอบตัวเหมือนพลังชีวิตของเธอถูกดูดออกทีละนิด ยายสมใจพยายามดิ้นรนแต่ทุกกล้ามเนื้อถูกตรึง ร่างกายสั่นสะท้านราวกับไฟฟ้าช็อต ทันใดนั้นแสงเทียนริบหรี่และดับลง ความมืดเข้าปกคลุมเต็มพื้นที่ ผ้าพิธีทั้งสามบิดเบี้ยวรวมเป็นเงาดำลอยรอบตัว เสียงหัวเราะและคร่ำครวญดังสนั่น ร่างของยายสมใจค่อยๆถูกกลืนกินเข้าสู่ความว่างเปล่า ในวินาทีนั้นเธอรู้ชัดเจน สิ่งที่สูงวัยไม่ควรเผชิญ ไม่ใช่พิธีและอาหารเพียงอย่างเดียว แต่คือความจริงของชีวิตและความตาย และเงาดำทั้งสามคือบทเรียนสุดท้าย ที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ ร่างของยายสมใจหายไปในความมืด เสียงหัวเราะและคร่ำครวญค่อยๆเงียบลง ความว่างเปล่าครอบงำทุกสิ่ง และเงาดำทั้งสามลอยสูงเหนือหัว รอผู้ที่ไม่ฟังคำเตือนต่อไป ทันใดนั้นความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ยายสมใจรู้สึกเหมือนลอยอยู่ในความว่างเปล่า ร่างกายไร้น้ำหนัก หัวใจยังเต้นแรงราวกับเตือนภัย เงาดำทั้งสามเริ่มหมุนวนรอบตัว ดวงตาว่างเปล่าไร้ชีวิต แต่กลับส่งความเย็นและความว่างเปล่ามาถึงหัวใจ ผ้าพิธีทั้งสามบิดเบี้ยวรวมกันเป็นหนึ่ง เสียงหัวเราะและคร่ำครวญรวมกัน เหมือนเรียกให้เธอก้าวเข้าไป ยายสมใจพยายามดิ้นรน แต่ทุกกล้ามเนื้อถูกตรึง ร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกไฟฟ้าช็อต และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ลึกกว่าความกลัว บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในทุกพิธีและทุกมื้ออาหาร มันคือความจริงของชีวิตและความตาย ที่สูงวัยไม่อาจหลีกเลี่ยง แสงเทียนริบหรี่ครั้งสุดท้าย ความมืดพุ่งเข้ามาเต็มพื้นที่ เงาดำทั้งสามค่อยๆกลืนกินร่างยายสมใจ หัวใจเต้นรัวจนแทบหยุด เสียงหัวเราะและคร่ำครวญก้องอยู่รอบตัว และความว่างเปล่าก็เข้ามาแทนที่ทุกสิ่ง ยายสมใจยืนอยู่กลางความมืด รู้ว่าไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากสิ่งที่สูงวัยห้าม และสิ่งนั้นเพิ่งเริ่มต้นขึ้น รอผู้ที่ไม่ฟังคำเตือนต่อไปเวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ความมืดเริ่มจางลงรอบตัวยายสมใจ ร่างกายของเธอไม่ถูกตรึงอีกต่อไป แต่หัวใจยังคงเต้นแรงเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เงาดำทั้งสามค่อยๆเลือนหายไป ผ้าพิธีและมื้ออาหารที่เคยหลอกหลอนกลับคืนสู่ความทรงจำปกติ ยายสมใจนั่งลงบนพื้นไม้เย็น มองไปรอบๆห้องเงียบสงัด ลมยังพัดอ่อนๆผ่านหน้าต่างเก่า ในใจของเธอเกิดความเข้าใจใหม่ สูงวัยไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอของร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่คือการเรียนรู้ที่จะฟังคำเตือน และเคารพความสมดุลระหว่างชีวิตความทรงจำและความตาย ยายสมใจลุกขึ้น ก้าวออกจากห้องด้วยความระมัดระวัง แสงเช้าอ่อนๆส่องเข้ามาทำให้หัวใจอบอุ่น เสียงนกร้องและสายลมราวกับปลอบประโลม แม้ความทรงจำของเงาดำยังคงอยู่ในใจ แต่เธอรู้แล้วว่า การตระหนักรู้และเคารพชีวิตคือวิธีเดียวที่จะอยู่รอด และทุกพิธีทุกมื้ออาหาร จะไม่หลอกหลอนเธออีกต่อไป เธอเดินไปข้างหน้า พร้อมกับความสงบและความเข้าใจ ว่าสูงวัยไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียนของชีวิต